สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการนำไฟล์ภาพยนตร์จากม้วนวิดีโอเทปเก่าๆหรืออาจจะเป็นม้วนวิดีโอเทปงานแต่งงานของเราเองของญาติเราเองที่มันปัจจุบันนี้มัน หาเครื่องเล่นวิดีโอเทปยากแล้วนะครับถ้าเราอยากจะเอา เนื้อหางานแต่งงานงานบวชหรือไปเที่ยวต่างๆในม้วนวิดีโอเทปแบบนี้ลงในแผ่น DVD แบบนี้นะครับวันนี้ Sisaket Channel จะมาแนะนำนะครับด้วยเครื่องเล่น DVD Recorder นะครับ ผมใช้เครื่องเล่น DVD อัดบันทึกยี่ห้อ Pioneer นะครับตัวนี้มีฮาร์ดดิสก์ในตัวเลยแล้วก็มีเครื่อง วิดีโอเทปนะครับยี่ห้อ เครื่องเล่นวิดีโอเทปยี่ห้อโซนี่นะครับอันดับแรกเลยนะครับเราจะต้องทำการต่อสายเพื่อ Input สัญญาณนะครับนี่ครับ อันดับแรกเราต้องนำสัญญาณวิดีโอนะครับเหลืองแดงขาวเห็นไหมครับจากเครื่องเล่นวิดีโอมานำสัญญาณเข้ามา Input เข้าที่เครื่องเล่น DVD Recorder แบบนี้นะครับคุณผู้ชมนำสัญญาณจากวิดีโอมา ใส่ที่ DVD Recorder แบบนี้นะครับแล้วก็ต่อ HDMI มาเข้าที่มอนิเตอร์นี้ จะได้ดูได้ด้วยนะครับว่ามันทำงานกันยังไงนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเมื่อพร้อมแล้วผมจะเปิดเครื่องเล่นวิดีโอนะครับแล้วก็เปิดเครื่องเล่น DVD Recorder นะครับเปิดทั้ง2เครื่องนะครับพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็ใส่ม้วนวิดีโอเทปเข้าไปเลยนะครับที่เราจะทำการอัดลงแผ่นนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเมื่อใส่ม้วนเข้าไปนะครับก็รอเครื่องให้ทำงานตามปกติทำงานแล้วเราก็กด play นะครับ กดเล่นได้เลยนะครับนี่ครับ เมื่อมันเล่นแบบนี้แล้วนะครับมันก็จะออกมาที่มอนิเตอร์ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่แผ่นเข้าไปนะครับ ใส่แผ่นนะครับเพื่ออัดบันทึกเนี่ยครับแผ่นปินโก้แผ่นเปล่านะครับแผ่น DVD เปล่าๆนะครับเอาละครับ เมื่อใส่เข้าไปก็รอสักครู่นะครับมันก็จะทำการประมวลผล โหลดแผ่นอยู่นะครับคุณผู้ชมก็รอสักครู่ วิดีโอก็ทำงานของมันไปครับ รอให้คำว่า loading หายไปก่อนนะครับมันกำลังโหลดแผ่นอยู่นะครับคุณผู้ชม ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อคำว่า loading หายไปแล้วเราค่อยกด record นะครับ มีสัญลักษณ์คำว่าโหลดอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมมันหายไปแล้วนะครับจะขึ้นแบบนี้ ทีนี้เราก็มากดนะครับคุณผู้ชมครับมากด record ตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับกด record ตรงนี้ได้เลยครับ จะมีคำว่า record อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไฟแดงๆจะขึ้นตรงนี้เมื่อเรากดตรงนี้ผมจะกด record นะครับ อันนี้นะครับสักครู่ ถ่านไม่ค่อยดีนะครับ ปึ๊บนี่ครับผมกด record แล้วนะครับเมื่อกด record ปุ๊บขึ้นมาเนี่ยครับเวลามันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับมีคำว่า record นะครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชม ตอนนี้มันก็กำลัง record ไปอยู่นะครับเดี๋ยวไหนมันไม่รู้ว่ามัน record ไหม เดี๋ยวลองกดตรงนี้ดูนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ช่วงนี้ก็น่าจะกำลัง record อยู่ครับ นี่ครับ record แล้วมีตัวเลขนับนะครับ เมื่อสักครู่นี้อาจจะยังนะครับนี่ครับ มันมีตัวเลขนับอยู่นะครับ แสดงว่ามัน record ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ record ลงแผ่นนะครับ ตอนนี้มันก็นำวิดีโอนะครับ จากเครื่องเล่นวิดีโอเทปตัวนี้จากม้วนนี่แหละครับคุณผู้ชมมาลงที่นี่แล้วนะครับ นี่นับ
He comes over
มันก็นับเวลาไปนะครับ นับเวลาที่มันอัดบันทึกไปนะครับ คุณผู้ชมครับ
He will oppose.
ตอนนี้มันก็ทำการอัดบันทึกแล้วนะครับม้วนวิดีโอที่เล่นนะครับนี่เล่นจากเครื่องนี้นะครับ เล่นจากเครื่องนี้แล้วก็นำสัญญาณมาเข้าตรงนี้แล้วก็ record ลงแผ่นนะครับคุณผู้ชมเอาละครับ เล่นนานพอสมควรแล้วอัดบันทึกเดี๋ยวผมจะ stop record นะครับตรงนี้นะครับ มีคำว่า stop record นะครับผมก็จะ stop record ให้ตัวเลขมันหยุดวิ่งนะครับ ถ้ามันไม่หยุดก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับ ตัวเลขหยุดวิ่งแล้วนะครับ รีโมทถ่านผมไม่ค่อยดีนะครับถ่านมันก็จะน่าจะถ่านใกล้จะหมดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะ stop นะครับคุณผู้ชม stop ตรงนี้แล้วก็ eject เอาม้วนออกมาเลยนะครับเพื่อมาดูว่าวิดีโอที่เราอัดเมื่อสักครู่นี้มันเป็นยังไงมันลงไหมที่เราอัดนะครับ เอาออกมาเลยนะครับทีนี้ เดี๋ยว stop ก่อนนะครับตรงนี้ ตัวเลขยังนับอยู่ยังไม่หยุด stop นะครับนี่ครับหยุดแล้วนะครับมันจะขึ้นคำว่า wait นะครับ stop แล้วก็ wait นี่ครับ recording information to disk นะครับตอนนี้มันกำลังอัดบันทึกอยู่อย่าเพิ่งทำอะไรนะครับนี่มีคำว่า recording หายไปแล้วนะครับ ถ้ามันหน้าจอไม่มีอะไรแบบนี้ก็กด play ได้เลยนะครับจากแผ่นดิสนะครับนี่ครับผมก็กด play แบบนี้มันก็จะขึ้นนี่ครับ ที่เราอัดบันทึกเมื่อสักครู่นี้นะครับหนังจากม้วนอันนี้แหละครับคุณผู้ชม นี่คือการอัดบันทึกม้วนวิดีโอนะครับจากหนังตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ นี่ครับ อัดตรงนี้แล้วก็อัดลงตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับเครื่องนี้นะครับ Sisaket Channel แล้วก็ขายเช่นกันนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับตัวนี้ขายนะครับตัวนี้เครื่องเล่น DVD Recorder ตัวนี้ขาย 8,500 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ 8,500 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมจะเอานะครับสำหรับตัวนี้ เครื่องเล่นวิดีโอเทปก็ขายเช่นกันนะครับถ้าคุณผู้ชมจะเอานะครับตัวนี้ขายในราคา 6,000 บาทนะครับเครื่องนี้เครื่อง DVD Recorder ขาย 8,500 บาทนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ